สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ พาคุณผู้ชมมาติดตามผลการแข่งขันของนักกีฬาไทยในโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ประจำวันอังคารที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ เริ่มกันที่เรือใบไคเซิร์ฟชายรอบ เก้าถึงสิบสอง โจนาธานเวสตัน ทำคะแนนรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก คะแนน อยู่ในอันดับที่ สิบแปด จาก ยี่สิบ คน ไคเซิร์ฟหญิงรอบ เก้าถึงสิบสอง เบญญาภาจันทวัน ทำคะแนนรวม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คะแนน อยู่อันดับที่ สิบเก้า จาก ยี่สิบ คน เทเบิลเทนนิสประเภททีมหญิงรอบ แปด ทีม สุธาสินีเสวตบุตรกับจินนิพาเสวตบุตรรวมทั้งอรวรรณภารนัง แพ้ทีมชาติญี่ปุ่นไป ศูนย์ต่อสาม คู่ ไม่ผ่านรอบ แปด ทีมสุดท้าย ขณะที่มวยสากลค่ะ รุ่น หกสิบหก กิโลกรัมหญิงรอบรองชนะเลิศ บีจันแจ่มสุวรรณเพ็ง รองแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม และเหรียญเงินเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง แพ้อิมานเคลิฟจากแอลจีเรียไป ศูนย์ต่อห้า เสียง โดยจันแจ่มสุวรรณเพ็งไม่ผ่านรอบรองชนะเลิศนะคะ แต่ว่าสามารถคว้าเหรียญทองแดงได้สำเร็จ ซึ่งถือเป็นนักมวยสากลหญิงคนที่สองของไทย ที่ได้เหรียญโอลิมปิก ต่อจากแต้วสุดาพรศรีสอนดี ซึ่งได้เหรียญทองแดงโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ ที่ประเทศญี่ปุ่น ไปดูโปรแกรมการแข่งขันของนักกีฬาไทยในโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ วันพุธที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ กอล์ฟลงแข่งขันเวลา สิบสี่ นาฬิกาเป็นกอล์ฟหญิงวันที่หนึ่ง อาฒยาทิติกุลและประพังกร ทวัฒนกิจ ลงทำการแข่งขันกันนะคะ ส่วนเทควันโดในเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเจ็ด นาทีค่ะ รุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงรอบ สิบหก คน ส่งใจเชียร์พานิพักษ์วงพัฒนกิจ หากว่าผ่านเข้ารอบได้ก็จะทำการแข่งขันต่อไปนะคะ ส่วนเรือใบเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสาม นาทีไคเซิร์ฟหญิงรอบ สิบสามถึงสิบหก เบญญาภาจันทวัน ลงแข่งขัน จากนั้นค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสาม นาทีไคเซิร์ฟชายรอบ สิบสามถึงสิบหก โจนาธานเวสตันจะลงทำการแข่งขัน ขณะที่จักรยานประเภทสปรินต์ชายรอบคัดเลือก จาย อังสุธาสาวิทนะคะ จะลงทำการแข่งขันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า นาที หากว่าผ่านเข้ารอบก็จะทำการแข่งขันต่อไปค่ะ ส่วนยกน้ำหนักเวลา ยี่สิบ นาฬิการุ่น หกสิบเอ็ด กิโลกรัมชาย ธีรพงศ์ศิลาชัยลงแข่งขัน จากนั้น ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบ นาทีหรือช่วงเช้าวันที่ แปด สิงหาคม รุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิง สุรจนาคำเบ้าจะลงทำการแข่งขันนะคะ ไปดูสรุปเหรียญรางวัลโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ วันพุธที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สหรัฐอเมริกาอันดับที่หนึ่ง ยี่สิบสี่ ทอง สามสิบเอ็ด เงิน สามสิบเอ็ด ทองแดงนะคะ ส่วนจีนอันดับที่สองค่ะ ยี่สิบสอง เหรียญทอง ยี่สิบเอ็ด เหรียญเงิน สิบหก เหรียญทองแดงนะคะ ออสเตรเลียอันดับสาม สิบสี่ เหรียญทอง สิบสอง เหรียญเงิน เก้า เหรียญทองแดง ฝรั่งเศสอันดับที่สี่ สิบสาม เหรียญทอง สิบหก เหรียญเงิน สิบเก้า เหรียญทองแดง สหราชอาณาจักร สิบสอง เหรียญทอง สิบห้า เหรียญเงิน สิบเก้า เหรียญทองแดง ส่วนไทยนะคะอยู่ในอันดับที่ ห้าสิบห้า ค่ะ จากการทำได้ หนึ่ง เหรียญเงินและ หนึ่ง เหรียญทองแดง ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันของทัพนักกีฬาไทยในโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ